สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีครับจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างสื่อนวัตกรรมสุดล้ำด้วย AI เพื่อเป็นการพัฒนายกระดับศักยภาพด้านการสื่อสาร และการประชาสัมพันธ์ให้แก่เครือข่าย ให้สื่อสารไปสู่ประชาชนได้อย่างทันยุคทันสมัย และมีประสิทธิภาพครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับนางสวามินีอิสระทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างสื่อนวัตกรรมสุดล้ำด้วย AI โดยมีเครือข่ายประชาสัมพันธ์และเครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวน 20 คนเข้าร่วม และได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์ อัธพุทธ หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการสื่อใหม่ พร้อมด้วยนางสาวชยานีสุนทรมาลัย นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ นายลลิตจันทนมารกะ นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการจากทางสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 4 พิษณุโลกนะครับ มาร่วมกันเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เข้ารับการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้ครับก็เพื่อเป็นการพัฒนาและยกระดับทักษะให้กับเครือข่ายประชาสัมพันธ์ และเครือข่ายสื่อมวลชนของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ให้สามารถขยายผลการประชาสัมพันธ์ไปสู่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ รวมทั้งสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้แก่เครือข่ายการประชาสัมพันธ์ด้วยครับ โดยกิจกรรมนะครับประกอบไปด้วยการฝึกทักษะการใช้ AI กับงานสื่อประชาสัมพันธ์ ความรู้เบื้องต้นโปรแกรม AI รวมไปถึงการฝึกปฏิบัติการใช้ AI ในการสร้างสื่อวิดีโอและเสียงด้วย AI ครับในการทำสื่อดิจิทัลเพื่อการประชาสัมพันธ์ครับ